สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
มิ้นค่ะ
สัตวานครับ
วันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2560 ค่ะ
ซึ่งในงานวันนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ อย่างข้างหลังของพวกเราตอนนี้กำลังมีกิจกรรมจับฉลากกันด้วยดำเนินการมาตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่จบ
ตอนนี้ยังไม่จบ
ใช่
ยังไม่จบ
มีอะไรอีกครับ
ก็มีซุ้มจากทางพี่ๆม.5 นะคะ แล้วก็เครือข่ายผู้ปกครองค่ะ ให้น้องๆได้เข้าไปเล่นกัน
มีอะไรอีกครับ ของกินฟรีครับวันนี้
ใช่ มีของกินฟรี มีคูปองแจก
ใช่นี่มีคูปองให้ดูด้วย นี่ครับคูปองโรงเรียนแจกครับ โอ้โห กินอาหารของว่างเครื่องดื่มไอศครีมครับ ไอติมครับกินฟรีทุกอย่าง โอ้โห วันนี้ไม่มีอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น
ไปดูกันเลยค่ะ
สนุกมากครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เด็กๆมาให้ ความร่วมมืออย่างมากเลยครับ ขอให้มีความสุขครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เด็กไทยใส่ใจศึกษาครับ แล้วชาติจะพัฒนาครับ
ก็สนุกดีค่ะ แบบว่ามีแจกของขวัญด้วยค่ะ
ก็สนุก ค่ะ
ประทับใจค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นที่เพราะว่ามันมีงานแบบของเยอะแยะไปหมดเลยให้เราได้ฟรี
รู้สึกชอบค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มา ร่วมงานวันเด็กค่ะ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีใจครับ
รู้สึกดีใจครับ ได้ของเต็มเลยครับ
สนุกครับ สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับ อยากให้มีทุกวันเลย
การมึนชั่วขณะ เพราะกำลังงงว่าตกลงตัวเองฟังผิดหรือฟังถูก
สนุกสนุกดีค่ะ เฮฮาดี แต่ได้ของขวัญจะดีกว่านี้
รู้สึกสนุกแต่เสียใจที่ไม่ได้รางวัล
จะดีกว่านี้ค่ะ จะดีมากเลยถ้าเกิดหนูได้รางวัลค่ะ รอมาตั้งนานยังไม่ได้เลยค่ะ
ของขวัญนะครับก็คือมันจับได้ยากมากครับ ผมตอนแรกผมกะจะเอาคิตตี้เป็นคู่ซ้อมชกมวยอดเลย
วันนี้มารับของขวัญจากท่านอาจารย์นะครับ ได้ตุ๊กตาครับ ได้ของดีครับวันนี้ ได้ตุ๊กตาครับ มาตั้งนานได้แค่ตุ๊กตาครับ คนอื่นได้ตังค์กันเป็นนี่เซ็ตผมตั้งแต่ตี 5ได้ตุ๊กตา
ถ้าเกิดได้ 3,000 จากท่านผอ.ค่ะ จะดีใจมาก
ๆ คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสุข เห็นลูกๆยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือของผู้ปกครองที่มีให้กับโรงเรียนแล้วก็ลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศอันแสนอบอุ่นของโรงเรียนเรา
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมวันเด็กเนาะอย่างที่ทุกคนได้เห็นภาพไปแล้วก็สนุกไหมทุกคน
สนุก
ได้อะไรจากงานวันนี้บ้าง
ได้ความสนุกได้ของกินฟรีอิ่มมากๆเลย
มีแต่ความสนุกเลย
ได้ของขวัญด้วย
ใช่ได้ของขวัญด้วยก็นั่นก็คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมวันเด็กนะครับ วันนี้พวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ